โอเคก็กราบสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ Timegame55 ครับผม หลังจาก part ที่แล้วที่เราไปจับเต่ากันมานะก็ เนี่ยได้เต่ามา3ตัวนะตอนนี้ก็เลเวลเยอะแล้วนะผมเล่นนอกรอบไปนิดหน่อยนะเพื่อที่แบบว่า วันนี้เราจะข้ามไปเกาะนู้นกันนะเกาะฝั่งนู้นนะที่แบบว่ามีตัวเทพๆนะ ผมก็ไป survey มาแล้วแหละมันจะมีตัวนี้นะนี่ เท่มากเลยนะน้องๆนะเป็นแบบมังกรนะอุ้ยพลังโจมตีก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะแต่ว่า ข้อเสียเลยเราสู้เขาไม่ค่อยได้นะไปไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวเรา ไปต่อกันดีกว่าดูซิว่าวันนี้เราจะจับ monster อะไรได้บ้างนะทุกคนนะไป กันเลย ระหว่างทางเราก็ เซิร์ฟไปก่อนนะทุกคนนะ ไป โอเคจังหวะนี้เราต้องขี่เต่านะทุกคน นี่เป็นไงล่ะขี่เต่าขี่เต่า ขี่เต่าข้ามน้ำนะทุกคนนะ ไปเราข้ามไปฝั่งนู้นกันดีกว่าอุ้ยมันเสียงเกมจะดังไปหรือเปล่าเนี่ย อุ้ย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  ไป เราไปฝั่งนู้นกันดีกว่า มันจะมี monster เทพๆอยู่ด้วยนะทุกคนนะ เดี๋ยวไปดูก่อนว่า ฝั่งนี้จะมี monster เทพๆแค่ไหนนะ ดูแล้ว monster ค่อนข้างที่จะเก่งเลยนะทุกคนนะฝั่งนี้นะ ผมมาอยู่ครั้งหนึ่ง monster ค่อนข้างเก่งเลย โอเคทุกคนเรามาถึงแล้วทุกคน อุ้ยอะไรอ่ะทำไมฝั่งนี้มีเต่าด้วยล่ะ โอเคเราอุ้ยนี่เนี่ยมันมีสายฟ้าทุกคน แต่ว่าไม่เท่าไหร่นะก็มาดิครับ ไหวไหมเนี่ยน่าจะไหวนะทุกคนนะ แพะหัวกะโหลกอุ้ยจับดิ อุ้ยได้ไหมล่ะอุ้ยจับไม่ได้ เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยทุกคนโอ้จับไม่ค่อยได้เลยนะเพราะว่าลูกบอลเรายังน้อยอยู่เลยอ่ะ มาจับมันจับมันเป็นแพะนะแพะอุ้ยมีหัวกะโหลก เท่จังเลยอ่ะ จับได้ไหมน่ะ ตัวนี้ขอละอึ๊บอุ้ยจับได้ อุ้ยโคตรเท่เลย แต่เป็นแรงอีนะทุกคนนะ ค่อนข้างที่จะเท่เลยแหละ อ่ะเดี๋ยวเราปั๊มเวลไว้ก่อนดีกว่า เราไปตี กิ้งก่ามังกรดีกว่านะ อู้ โอเคจับมา เอาไปขายได้ทุกคนเอาไปขายได้ สวย โอเค นี่มาพักก่อนพักก่อน โอเค ตอนนี้ อุ้ยได้แรงซีมาหนึ่งอ่ะ อุ้ย แรงซีค่อนข้างพลังโจมตีค่อนข้าง work แต่ว่าตัวนี้พลังโจมตีดีกว่านะผมอยากได้ตัวนี้อ่ะ เอาไงดีทุกคน เราจะไป นี่เนี่ยผมอยากได้ตัวนี้มากกว่าเพราะว่าตัวนี้พลังโจมตีมัน แข็งแกร่งนะโอเคงั้นจัดการตัวนี้ก่อนแล้วกัน ปึ้ง ปึ้ง เนี่ยพลังโจมตีมันค่อนข้างแรงนะทุกคนนะ ผมยังได้ตัวนี้อ่ะโอชิพิชิพิชิพิชิ แต่ว่าเลือดตั้ง 3,000 นะโอ้โห ค่อนข้างที่จะรุนแรงเลยนะทุกคนนะอุ้ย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 มันสับได้ด้วยนะทุกคน อุ้ยเท่อะ โอเคจับมาจับมา สวยอุ้ยจับได้ แรงอะไร เป็นแรง E แรง E ก็ ไม่ค่อยเก่งนะแรง D จะเท่กว่า โอเคเดี๋ยวเราสุ่มแล้วก็ ไปสุ่มแล้วก็จับมอนเตอร์ ขอให้เป็นแรงดีเยอะๆนะเพื่อที่ว่าเราจะเอาไปอัปเกรดนะทุกคนนะ เนี่ยเท่มากเลยอ่ะดูดิ โอเค ตัวเล็กๆแต่ว่าพลังค่อนข้างที่จะแรงนะทุกคนนะ ดูดิตีเลเวล16ลดมาโอ้โหเกือบครึ่งหลอด พลังค่อนข้างแรงไงนะทุกคน โอเคเป็นแรงอะไรมีแรงอีกแล้วโอ้พี่ ไม่มีแรงอื่นมั้งเนาะ ไปต่อ เราจะตีแต่ตัวนี้นะทุกคน เพื่อที่ว่าเราจะสุ่มเอา แรงมาก่อนเราอยากรู้ว่าถ้าเกิดว่าเราได้แรง C เยอะๆนี่ พลังมันจะขนาดไหนนะ นี่ขนาดเลเวล1นะทุกคนนะ พลังโจมตี100กว่า แล้วถ้าเกิดโอ้โหเลเวลเยอะๆพลังโจมตีจะเท่าไหร่เนี่ยดูดิ โอ้โหเนี่ยนี่ขนาดผมสู้ตัวเดียวนะ ถ้า2ตัวคงไม่ไหวนะทุกคนหนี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 มานี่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  เนี่ย สู้กับแรงอีอ่ะ แล้วพลังโจมตีค่อนข้างแรงอ่ะ โหแค่เลือดนี่ก็พันกว่าแล้วนะ ของเราเลือดแค่2,900 2,000กว่า เดี๋ยวเข้าไปดูในนี้ก่อนแล้วกัน ว่า มีอะไรจี๊ดจี๊ดจ้าดหรือเปล่า มีอะไรน่าซัมติงไหมในนี้ อ๋อ ก็ที่เดิมอ่ะ ก็ที่เดิมนะทุกคน อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ มีพลังเยอะไม่ไหวหรอก โอ้ไป งั้นเราก็กลับไป มา นี่ พี่ไปเอามาจากไหนอ่ะ โอ้โหโคตรเท่เลย โอ้โห นี่เรามีบ่อ อ๋อ โอเค โอเค เรามีบ่ออยู่ ค่อนข้างที่จะเท่เลย โอเค เดี๋ยวเราโจมตีต่อ เรามาจับตัวนี้กันดีกว่า เนี่ยดูดิตีทีเดียวเองนะ คือโคตรแรงอ่ะ พลังแรงมากอ่ะ ทุกคน อุ้ย โอเค เราจับตัวนี้ต่อ จับตัวนี้ต่อ ก็มาดี ก็มาดี ตายไหม จับดี จับดี ได้ไหม ไม่ได้ โอ้ เสียเซลล์เลยอ่ะ โอเค รอ ถ้าเราไปตีตัวนู้น ตัวนี้เกิดมาปุ๊บ มันจะลุมเรานะทุกคนนะ ซึ่งเราสู้ไม่ได้อ่ะ พลังขึ้นเตา อุ้ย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 เนี่ย ดูดิ สู้แค่ตัวเดียวนะทุกคน เราจะสู้ไม่ไหวแล้วอ่ะ เนี่ย ตัวนี้จับไม่ได้ โอ้ บุกเครื่องก่อน บุกเครื่องก่อน มาใหม่ดี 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 ดูดิ โอ้โห ทีเดียว เหมือนเป็นพลังอันติของเขานะ พลังอันติของเราก็คือ เนี่ยดูดิ อุ้ย รุนแรงเกินไปแล้วพี่ จับมาลูก โอเค ได้ไหมอ่ะ โอเค ได้ ตัวนี้จับได้นะทุกคนนะ เป็นแรง E ทั้งหมด โอ้โห มีแรง E ทั้งหมดเลยนะพี่ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เหมือนเห็นไข่ จัดการตัวนี้ก่อนจัดการตัวนี้ก่อน เหมือนผมจะเห็นไข่แล้วทุกคนนะฝั่งนู้นน่ะ แต่ว่า นี่ เหมือนผมจะเห็นไข่เดี๋ยว ใช่ มันคือไข่ทุกคน นี่ มันคือไข่ เฮ้ย ไข่อะไรอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวผมดูก่อนนะ ไฟเอ็ก มันคือตัวอะไรอ่ะ อ๋อมันคือ อ๋อเข้าใจแล้วมันคือแบบ โอ้อย่างนี้นี่เองเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วไป แล้วทำเกาะอย่างนี้ก็น่าจะมีไข่หรือเปล่า ไปเดี๋ยวเราไป เอาไข่ไปฟักก่อนนะทุกคนเราอยากรู้ว่าเราจะได้ตัวอะไรนะถ้าได้ตัวจิ้งจอกสุนัขจิ้งจอกตัวนั้นก็โคตรเท่เลยนะทุกคนนะ โอเคเดี๋ยวเรามาฟักไข่กันดีกว่านะเครื่องฟักอุ้ย พี่เขามีก็อดซิลล่าแล้วว่ะอุ้ยอยากได้โอ้ โคตรเท่เลยอ่ะโอเคเดี๋ยวเราฟักไข่ก่อนดีกว่าทุกคน เอาไข่นี่แหละฟัก โอเคโอ้โหใช้เวลา <laughs> 1 ชั่วโมง 1 ชั่วโมงเต็มอ่ะทุกคนโอ้ แต่ว่าเรามี ปีศาจน้อยแรงดี อยากได้แรงซีอ่ะทุกคนซึ่งแรงซีมัน หายากนะทุกคน โอเคเอาโอ้ยปิงเราจะข้ามภพทีไรปิงตลอดเลยโอ้ เอาไงดีเด้อคืออะไรอ่ะ โอเคเดี๋ยวเรา ตีพวกนี้ไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะทุกคนนะ อุ้ย พลังพี่ก็แรงเกิน เอ้า โอเคสวยจับมา อันนี้มันทำอะไรได้อะทุกคน มันต้องใช้อะไรหรือเปล่า มันต้องโจมตีหรือเปล่าถึงเราจะเก็บได้เนี่ย อุ้ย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 พลังแรงไปเปล่า พลังพี่ก็แรงเกินไปบางทีอ่ะเราได้เป็นแรงแรง E แหละ เนี่ยทุกคนแรง E มัน ออกบ่อยมากเลยนะทุกคน เราจะได้พวกแรง อุ้ยอุ้ยอุ้ย อยากได้แรง C อ่ะสุ่มมาให้หน่อยดิ โดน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  หลังขึ้นเตา วิโอ้รุนแรงเกินพี่เอ้ย โอกาส 71% อุ้ยจับได้ เนี่ย อุ้ยเราเป็นแรง C อุ้ยพี่จะโหดเกินไปละ แรง C ทุกคน โอเค เนี่ยเราได้แรง C มาแล้วนะหนึ่งตัวนะทุกคน ซึ่งแรง C นี้น่าจะเทพนะอุ้ยโดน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 ดีโดนดีโดนดีเข้ามาดิครับ จับมา จับมาเป็นของเราซะดีๆมีแรงดีอีกแล้วอ่ะอยากได้แรง C อ่ะ ไม่มีแรง C เลยเหรอ นี่มาแล้วมาแล้วจัดการเขาลูก จัดการเลย อุ้ยเนี่ยดูดีพลังค่อนข้างที่จะแรงพายุหมุนเนี่ย ความเสียหายน่าจะหนักเอาเรื่องอยู่ อุ้ยอุ้ย800อ่ะ โอ้ยถึงว่าแหละรุนแรง โอ้ความเสียหายตั้ง800เนี่ยนะทุกคน โอ้ ตัวนี้ดิ มีแรง E แรง E แรง D 1 2 3 4 1 2 3 4เราต้องเก็บแรงไปเรื่อยๆอ่ะทุกคน ตัวนี้แรงอะไรอ่ะ แรงดี เฮ้ย สวยดิอย่างเงี้ย โอเค โอเค เดี๋ยวนะ ถ้าเกิดว่าเราไปอัพล่ะ เดี๋ยวนะ ตรงนี้ไม่มีที่อัพหรอ ไม่เป็นไรเนี่ย ถ้าไม่มีที่อัพ เดี๋ยวเราไปอัพในนี้ก็ได้ ไข่นี้เนี่ยคงอีกนานนะทุกคน โอเค เรามาอัพตรงนี้ดีกว่า จากที่ดูแล้วนะ น่าจะ อันนี้นะทุกคนนะ อัพเป็นแรง อุ้ย ต้องใช้5ตัวเลยเหรอ ถึงจะได้แรงดีตัวหนึ่ง อุ้ย อุ้ย โอ้ ขาดอ่ะ ขาดอยู่ ขาดตัวหนึ่ง ขาดแรง แรง E แรง E 3 ขาดแรง D 1 เพื่อจะได้แรง C มา1ตัวนะทุกคนนะ ค่อนข้างที่จะนานเลยนะเนี่ย โอเค งั้นก็ขายพวกนี้ไปก่อนนะกัน เสร็จแล้วเราก็ไปกัน เดี๋ยวไปจับเรื่อยๆนะทุกคนนะ EP นี้อาจจะเอาน้องเขียวมาให้ได้นะ น้องกิ๊กไก่เขียวนะ นี่เรามาเอาน้องกิ๊กไก่เขียวกันดีกว่า เรามาเอาน้องกิ๊กไก่เขียวกันดีกว่า อุ้ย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 เนี่ย พลังแรงมากเลยนะทุกคน โดนที800อ่ะ 800กว่าเลยนะ โดนไหมล่ะ โดนไหมล่ะ โดนไปดิ โดน สวย จับมาลูก โอเค เป็นแรง E โอเค แรง E ตอนนี้เราขาดแรง E อยู่ อีก2ตัวนะทุกคนนะ เพื่อที่จะได้แรง C นะ ผมว่าจะไปเอามาอัพให้ได้สัก 2ตัวก่อนนะทุกคน เพราะว่ามันค่อนข้างเก่งอ่ะ พลังของมันอ่ะ พลังค่อนข้างแรงเลยนะทุกคน <coughs> อุ้ย ขอโทษ โอเค แรงไร แรงไร ถ้าเป็นแรงดีก็สวยเลยนะ อุ้ย มันเป็นแรงดีไงทุกคน โอเค โอเค เราไปใส่กันดีกว่านะ โอเค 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 ไปนู่นดีกว่า ไปอัพเลย ไปอัพเลย โอเค เดี๋ยวไปอัพดีกว่า เราต้องได้น้องเขียวสัก2ตัวแล้วล่ะ เพราะว่าเอามาก่อน2ตัว เพราะว่าอะไรรู้ไหมทุกคนเพราะว่าเราต้องมีน้องเต่าช่วยหนึ่งตัวนะเพราะว่า เขาแข็งแกร่งไง น้องเต่าเขาแข็งแกร่งไง นี่ มาแล้วเป็นไงล่ะทุกคนดูแค่นี่แค่ขนาดแบบเลเวล1นะพลังโจมตี165พี่เต่าอะเลเวล17อะ พลังโจมตียังไม่เท่าไหร่เองอะคิดดูทุกคน โอเคงั้นเราเอาน้อง น้องนี่ออก เฮ้ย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 ไม่ขายดีไม่ขายดี เอาออก เอาออกแล้วเอาน้องเขียวแรงซีใส่เข้าไปเพราะว่าพลังเขาค่อนข้างที่จะแรงนะทุกคนนะ ไม่ใช่ว่าค่อนข้างเลยนี่โอ้ยเขียวเขียวตุ้งปิงตุ้งปิงตาลักโอเคไป เราต้องเอาน้องเขียวมาอีกตัวหนึ่ง โอเคจังหวะนี้เราต้องไป พาน้องเขียวไปปั๊มเวลก่อนหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะทุกคนนะ โอเคเรากลับมาที่นี่พาโอ้ปิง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  โอเคพาน้องเขียวมาปั๊มเวลนะทุกคนเรามาดูกันว่าน้องเขียวจะสู้กับพี่เต่าตัวนี้ไหวหรือเปล่าอุ้ย เป็นไงล่ะ โดนไปสองทีรู้เหลือง รู้เหลืองดิ โคตรเท่ เป็นไงล่ะทุกคน พี่เต่าพี่เต่าพี่เต่ารอเลยพี่ เป็นไงล่ะพลังแรงอ่ะพลังโคตรแรงอ่ะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราปั๊มเวล น้องเขียวให้ได้สัก ให้ได้สัก10เวลแล้วกันนะทุกคนนะ สักเลเวล10แล้วเราก็จะข้ามไปฝั่งนู้น แล้วก็จะ โดนไปดิโดนไปโดนไป โอเคตอนนี้น้องเขียวเราเลเวล7พลังเท่าไหร่เอ่ยโอ้โห นี่แค่เลเวล7นะทุกคน ยังพลังแรงขนาดนี้อ่ะแล้วถ้าเลเวลใหญ่ขึ้นล่ะ โอ้โหจะขนาดไหน โอ้โห นี่แค่เลเวล7แล้วถ้าเลเวลแบบ10กว่าจะโหดขนาดไหนนี่แค่ ulti 500กว่าแล้วอะ โหดไหมอะ โอ้โห โอเคเดี๋ยวเราค่อยขายนะ จังหวะนี้อุ้ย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  เป็นไงล่ะสองทีรู้เรื่อง เท่มากทุกคน โอเคตอนนี้เรามีฐานะเป็นเต่าอ่ะโอเคค่อนข้างที่จะเอาเรื่องอยู่นะทุกคน โดนไป1,000อ่ะ สองทีก็1,000อ่ะทุกคน พลังค่อนข้างที่จะแรงนะ โอเคโอเคเดี๋ยวดูน้องนี่นี่ดูโดนปากตุยเลย เดี๋ยวทุกคนพลังค่อนข้างแรงนะ ก็มาดีครับ นี่เลเวล10โอเคเลเวล10แล้วทุกคนปะเดี๋ยวเราข้ามไปฝั่งนู้น EP นี้ผมจะเอา น้องเขียวให้ได้3ตัวนะทุกคนนะ เดี๋ยวเรากลับมา โอเคเรากลับมาแล้วทุกคน โอ้ย ชอบปิงนะทุกคนชอบปิงเวลาเราข้ามภพกลับมานะ ไป จัดการเลยลูก เอา อุ้ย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 อย่างนี้ไม่ไหวอย่างนี้ไม่ไหว อุ้ยอย่างนี้ไม่ไหวนะ เอาอัดไหวก็ได้อัดไหวก็ได้เอ้ยไหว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 น่าจะไหว อ้าว ไม่น่าไหวนะทุกคนเราล่วงไปแล้วอ่ะ EP นี้เรา ไม่ได้ EP นี้เราต้องเอาน้องเขียวให้ได้ ตอนนี้น้องเขียวมีแรง E ตอนนี้เราต้องเอาน้องเขียวให้เป็นแรง C ให้หมดนะ อุ้ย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 โดนโดนโดน สู้กับเขาเลเวล1ไม่ไหวเลยเหรอ อุ้ย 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 อุ้ยได้โอเคสวย อุ้ยจับไม่สำเร็จดูดิยิ่งจับยากๆอยู่ โอ้ โดน โดน อุ้ยเราก็โดนเหมือนกันน่ะเหมือนเราจะสู้ไม่ไหวนะ โอเค ขอร้องล่ะ ขอร้อง เออ แรงอะไรลูก แรงอีว่ะ เนี่ยทุกคนดูดีเราได้แต่แรงอีเลยนะ ซึ่งแรงอีมัน ไม่ได้อ่ะแล้วขอแรงดีก่อนละกันได้ปะ โอเคต่อไปเราไปอัพก่อนละกัน เพื่อที่จะเอาเป็นแรงดีนะทุกคน โอเค อุ้ยพี่ พี่มีช้างแมมมอสทั้ง3ตัวเลยเหรอ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อย เล่นไปเรื่อยๆนะทุกคนดูซิว่าเราจะได้ มอนสเตอร์ เทพๆหรือเปล่า โอเค แล้วก็ น้องเต่าไปพักก่อนนะลูก เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะทุกคน ในที่สุด เราก็ได้ น้องเขียวเขียว3ตัวแล้วทุกคนดูน่ารักอ่ะ โอเคสำหรับ part นี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เจอกัน part หน้าเนาะ part หน้านี้ผมว่าจะอัพน้อง rank D ให้เป็น rank C นะ แล้วก็ไม่แน่ก็อาจจะ ข้ามไปภพอื่นหรือยังไงก็ได้นะ มีข้ามไป map อื่นนะ เพราะว่า map นี้มันแบบ เนี่ยดูพี่คนนู้นนี่ พี่คนนู้นเขามีอันนี้แล้วอ่ะ โอเคสำหรับ part นี้ก็ขอฝากไว้ก่อนนะครับ ขอลาไปก่อนละกันนะวันนี้นะ พักก่อนนะ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็กดไลค์กดแชร์ไว้นะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ พี่ได้ทำคลิปต่อไปเนาะ โอเคสำหรับ EP หน้าเราจะไปจับมอนสเตอร์ตัวไหนต่อก็ กด Subscribe ไว้ กดกระดิ่งไว้นะ แจ้งเตือนไว้จะได้ไม่ต้องพลาดคลิปใหม่ๆเนาะ โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ